อาหรับปะทะเปอร์เซีย การพิชิตจักรวรรดิแซสอซาเนียนโดยรัฐอิสลาม รัฐอิสลามรัฐแรกของโลกเกิดขึ้นช่วงปี หกร้อยยี่สิบสอง ถึง หกร้อยสามสิบสอง ภายใต้การนำของนบีมูฮัมหมัดผู้เป็นศาสดามีพื้นที่ครอบคลุมบริเวณคาบสมุทรอาหรับ อันกว้างใหญ่แต่พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นทะเลทรายและประชากรหลักเป็นชนเผ่าเร่ร่อนหรือพวกเบดูอิน รัฐอิสลามในยุคก่อตั้งจึงเป็นอาณาจักรท้องถิ่นที่รวมประชาชาติอาหรับให้เป็นหนึ่งเดียวกันภายใต้ร่มธงของศาสนาอิสลาม
นี่อันนี้ก็ดีนี่เนี่ยนี่ ฉีดลำคอเอาไหม
โดยมีศาสดามูฮัมหมัดเป็นประมุขของรัฐทั้งทางการเมืองและศาสนา
ฉีดคอเนี่ย เข้าไป
มีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองมะดีนะห์
เอาไหม ไม่เอาก็แล้วแต่นะ
ความเป็นปึกแผ่นของชาวอาหรับไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์
ไอได้
การเกิดรัฐอิสลามในคาบสมุทรอาหรับจึงส่งผลต่อความเปลี่ยนแปลงขั้วอำนาจบริเวณภูมิภาคตะวันออกกลางด้วย เพราะนำไปสู่การพิชิตจักรวรรดิแซสอซาเนียนอันยิ่งใหญ่ของชาวเปอร์เซียมหาอำนาจเก่าแก่ที่ขับเคี่ยวกับชาวโรมันมาอย่างยาวนานตั้งแต่ยุคจักรวรรดิโรมันกระทั่งเปลี่ยนเป็นโรมันตะวันออกหรือจักรวรรดิไบเซนไทน์ ปี หกร้อยสามสิบสอง หลังการเสียชีวิตศาสดามูฮัมหมัด เนื่องจากศาสดามูฮัมหมัดไม่ได้ตั้งทายาทไว้ เกิดคำถามตามมาว่าใครต้องสืบทอดตำแหน่งขององค์ศาสดา รัฐอิสลามจึงใช้การปกครองแบบคณาธิปไตยโดยเลือกผู้นำกันภายในกลุ่มเครือญาติ ผู้ติดตามและเหล่าแม่ทัพผู้ใกล้ชิดศาสดามูฮัมหมัด ตำแหน่งผู้นำนี้เรียกว่าคอลีฟะห์หรือกาลิบแปลว่าผู้สืบทอดซึ่งเป็นระบบที่ใช้กันอยู่ช่วงสั้นๆระหว่างปี หกร้อยสามสิบสอง ถึง หกร้อยหกสิบเอ็ด เรียกรัฐอิสลามในยุคนี้ว่ารัฐคอลีฟะห์ราชิดูนหรือรัฐแห่งคอลีฟะห์ผู้ชอบธรรม โดยมีอบูบักรเป็นคอลีฟะห์องค์แรก แนวทางของรัฐคอลีฟะห์ราชิดูนคือการขยายอาณาจักรพร้อมการเผยแผ่ศาสนาอิสลาม นโยบายขยายอำนาจของเหล่าคอลีฟะห์นี่เองที่เปลี่ยนรัฐอิสลามอาหรับให้กลายเป็นจักรวรรดิมุสลิมอันยิ่งใหญ่ที่แผ่ขยายอาณาเขตไปทั่วภูมิภาคตะวันออกกลาง ตั้งแต่ที่ราบสูงอิหร่านทุ่งหญ้าในเอเชียกลางไปถึงตอนเหนือของทวีปแอฟริกา ก่อนยุคศาสดามูฮัมหมัดมหาอำนาจเก่าที่มีอิทธิพลในภูมิภาคอย่างจักรวรรดิไบเซนไทน์และจักรวรรดิแซสอซาเนียนพยายามแทรกแซงไม่ให้ชาวอาหรับรวมตัวกันได้ด้วยเหตุผลเรื่องการควบคุมให้อยู่ใต้อำนาจ แต่เมื่อเกิดรัฐอิสลามขึ้นความสนใจขององค์คอลีฟะห์จึงพุ่งเป้าไปที่ความมั่งคั่งและอุดมสมบูรณ์ของดินแดนทางตอนเหนือ ทั้งพื้นที่จักรวรรดิเปอร์เซียและบริเวณเลอวองตั้งแต่แหลมไซนายเลบานอนและซีเรียที่อยู่ในอาณาเขตของจักรวรรดิไบเซนไทน์ การรุกรานจักรวรรดิแซสอซาเนียนโดยรัฐอิสลามครั้งแรกเกิดขึ้นในปี หก ร้อยสามสิบสาม นำโดยแม่ทัพอาหรับนามคาลิดอิบอัลวะลีดกองทัพรัฐอิสลามสามารถยึดครองบริเวณเมโสโปเตเมียตอนล่างได้อย่างรวดเร็วภายในปีนั้น มีชัยชนะเหนือกองกำลังผสมระหว่างทหารเปอร์เซีย ไบเซนไทน์และอาหรับคริสเตียนที่เมืองฟิราซอ ก่อนเคลื่อนไปทางตะวันตกเฉียงเหนือบริเวณซีเรียทันทีเพื่อเปิดศึกกับจักรวรรดิไบเซนไทน์ คอลีฟะห์ อบูบักรสิ้นชีพระหว่างสงครามปิดล้อมดามัสกัสในซีเรีย อุมันขึ้นเป็นคอลีฟะห์องค์ที่สองรัฐอิสลามสามารถยึดครองบางส่วนของอนาโตเลีย ตุรกี บริเวณซีเรีย เลบานอนรวมถึงกรุงเยรูซาเล็มได้อย่างยิ่งใหญ่ ก่อนเริ่มการรุกรานเปอร์เซียครั้งที่สอง ระหว่างการรุกรานเปอร์เซียครั้งที่สองในปี หกร้อยสามสิบหก เกิดพันธมิตรระหว่างคู่สงครามเก่า คือจักรวรรดิแซสอซาเนียนกับไบเซนไทน์เพื่อต้านทานการรุกรานของรัฐคอลิฟะห์ แต่จากชัยชนะในยุทธการอัลคาดิซียะห์ ทำให้รัฐอิสลามประสบความสำเร็จในการรุกรานอีกครั้ง และสามารถควบคุมดินแดนเมโสโปเตเมีย อิรัก อันอุดมสมบูรณ์ได้อย่างเบ็ดเสร็จ ทำให้จักรวรรดิแซสอซาเนียนอ่อนแอลงอย่างยิ่ง เทือกเขาซาโกดกลายเป็นเส้นแบ่งเขตแดนใหม่ของรัฐคอลิฟะห์ราชิดูลอและจักรวรรดิแซสอซาเนียนนับแต่นั้น จักรพรรดิแห่งจักรวรรดิแซสอซาเนียนพยายามทวงคืนดินแดนโดยการบุกโจมตีบริเวณเมโสโปเตเมียอย่างต่อเนื่อง คอลีฟะห์อุมันจึงสั่งให้โจมตีจักรวรรดิแซสอซาเนียนอย่างเต็มรูปแบบในปี หกร้อยสี่สิบสอง และประสบชัยชนะอย่างยิ่งใหญ่ในยุทธการเมืองนาฮาเวน ทำให้จักรพรรดิแห่งแซสอซาเนียนต้องลี้ภัยไปทางตะวันออกขณะที่กองทัพรัฐอิสลามค่อยๆกวาดกลืนยึดเอาเมืองน้อยใหญ่ของเปอร์เซียจากทางฝั่งตะวันตก กระทั่งชาจักรพรรดิแห่งราชวงศ์แซสอซานิดถูกลอบสังหารโดยเสนาบดีท้องถิ่นชาวเปอร์เซียที่เมืองโคราซาน แม้การยึดครองจะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว แต่รัฐอิสลามต้องใช้เวลากว่าทศวรรษเพื่อให้ชาวเปอร์เซียหันมาเข้ารีตเป็นอิสลาม โดยเฉพาะดินแดนบริเวณอัฟกานิสถาน ภูมิภาคที่มักต่อต้านอำนาจจากส่วนกลางตั้งแต่สมัยจักรวรรดิแซสอซาเนียนเรืองอำนาจ กองทัพอาหรับต้องเผชิญกับการต่อต้านรูปแบบกองโจรอย่างดุเดือดจากนักรบของเผ่าที่นับถือพุทธศาสนาในดินแดนนี้ กระทั่งรัฐอิสลามสามารถครอบครองอาณาเขตเปอร์เซียได้อย่างสมบูรณ์ในปี หกร้อยห้าสิบเอ็ด ถือเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของคอลีฟะห์อุมัน แม้มีการต่อต้านขัดขืนและก่อกบฏจากบรรดาหัวเมืองเปอร์เซียอยู่หลายครั้ง แต่กำลังเสริมจากส่วนกลางของรัฐคอลีฟะห์ราชิดูนก็สามารถปราบปรามกบฏเปอร์เซียได้อย่างราบคาบพร้อมบังคับใช้กฎหมายอิสลามในพื้นที่ด้วย นักประวัติศาสตร์มองว่าจักรวรรดิแซสอซาเนียนนั้นอยู่ในสภาพเสื่อมโทรมหลังทำสงครามกับจักรวรรดิไบเซนไทน์มาอย่างยาวนาน การรุกรานจากรัฐอิสลามจึงประสบความสำเร็จในเวลาอันรวดเร็ว อย่างไรก็ตามการเปลี่ยนมานับถืออิสลามของชาวเปอร์เซียที่ดำเนินไปอย่างค่อยเป็นค่อยไป ทำศาสนาโซโรอัสเตอร์อันเก่าแก่ในเปอร์เซียเสื่อมความนิยมลงจนเหลืออยู่เพียงตามชุมชนห่างไกลเท่านั้น สำหรับชาวเปอร์เซียแล้วรัฐอิสลามอาจเอาชนะพวกเขาได้ในทางการเมืองและศาสนา แต่ชาวเปอร์เซียหนักแน่นอย่างมากในการรักษาภาษาและวัฒนธรรมของพวกเขาไว้อย่างเหนียวแน่น แม้ว่าศาสนาอิสลามจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของสังคมไปแล้ว การยึดครองเปอร์เซียของรัฐคอลิฟะห์ราชิดูนแม้จะสามารถเปลี่ยนเปอร์เซียให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของโลกอิสลามได้ แต่อิทธิพลทางวัฒนธรรมของเปอร์เซียมีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมอิสลามเสียจนแทบแยกไม่ออก ดังจะเห็นได้จากศิลปกรรมและสถาปัตยกรรมหลายๆ อย่างของอิสลามล้วนมีกลิ่นอายของอารยธรรมเปอร์เซียแทรกซึมอยู่ ทั้งการแผ่ขยายของจักรวรรดิอิสลามหลังจากนั้นยังได้นำความเป็นเปอร์เซียให้แพร่กระจายไปยังภูมิภาคต่างๆของโลกอิสลามด้วย